รับผู้ชมมีที่หนึ่งเที่ยววัดกันหน่อยพิจิตรครับจังหวัดพิจิตรเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อเงินพุทธโชดองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนืออยู่ที่วัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินอํา,าเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะฮะแล้วก็เชิญชวนมาร่วมสร้างพระตําหนักสารกรมมาหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่วัดท้ายน้ําตรงนี้ด้วยซึ่งตอนนี้ทางวัดเขาดําเนินการจะสร้างอยู่เชิญชมรายละเอียดครับ วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดไหว้พระขอพรหลวงพ่อเงินพุทธชิองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือกันที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ และในวันนี้เรายังได้เก็บภาพบรรยากาศงานบุญที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่30เมษายน2565ที่ผ่านมาซึ่งเป็นงานทอดพระป่าสามคคีและวางศิลาฤกษ์พระตำหนักศาลกมรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินโดยมีท่านพลเรือเอกธีรกุลการจนะเป็นประธานองค์พระป่าและวางศิลาฤกษ์มีท่านผอชอพอพิมลสัตตบุตรผู้ช่วยผู้ว่าการภาค3350และคุณอดุลเวสยาพรนาย,ยกสโมสรรถ ต่รีรัชพฤกษ์ภาค3350เป็นประธานร่วมดำเนินการค่ะขอจะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยาดีได้มีการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลพระตำหนักเสด็จเตียคมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขออนุมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้มีโอกาสร่วมสร้างพระตำหนักเสด็จเตีย สืบเนื่องมาจากเมื่อสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินได้จำพรรษาอยู่ที่วัดไทยน้ำนี้ประมาณ35ปีเสะเดจเตีย่ยหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ขึ้นมา,เ,าเรียนาถาอาคมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินแต่หลังจากนั้นแล้วทางก็ได้มอบเป็นสิทธิ์ของหลวงพ่อเงินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ที่สร้างในข่าวครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาก็คือหมายถึงสเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรน,นั้นได้มาประดิษฐานที่วัดไทยน้ำซึ่งเป็นวัดเก่าหลวงพ่อเงินแล้วก็จึงเห็นว่าในการที่จะสร้างพระตำหนักสเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรในค่าวครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้อยู่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของประเดศปคุลหลวงพ่อเงินแล้วก็พี่น้องท่นานสาธุชนทั้งหลายที่เป็นทหารเรือ ระดีเคารพนับถือสเสด็จเตี่ยกรมหลวงจุมพรน,นั้นจะได้มากราบไหว้แล้วก็ขอพรมาบนบานสสงเกล่าจริงสกิตทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่อาตมาได้รับการสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี2548มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีทหารเรือหลายๆท่านแล้วก็ที่ไม่ใช่ทหารเรือก็มีมากราบไหว้และขอพรแล้วก็ได้สมความปรารถนาทุกทุกอย่างจะทำกิจการงานอะไรก็ มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็รุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยบุญบาร,รมีของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรชัยอุดมจักรพราะฉะนั้นราจ,จริงได้สร้างพระตำหนักในคราวครั้งนี้ท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุมโมทนาในการร่วมสร้างพระตำหนักในคราวครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญ ได้นัาที่วัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบัดนี้ได้สร้างหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่แล้วก็ได้สร้างวิพิธพันธ์หุ่นขี้พึ้งหลวงพ่อเงินไว้เพื่อให้พี่น้องสิทยานุสิย์ได้เคารพกราบไหว้กันตั้งแต่ปีพศ .2545 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้และอีกประการหนึ่งจะขอฝากไว้ก็คือโบสถ์อุโบสถอย่างนี้ สร้างมาเมื่อปีพศ2500ม,มันจนถึงปัจจุบันนี้ก็65ปีการชำรุดทุดโทรมของอุโบสถหลังนี้ในสมัยก่อนนั้นบริเวณวัดไทยน้ำนั้นเป็นสถานที่น้ำท่วมแต่ละปีนั้นก็จะมีน้ำท่วมมาตลอดลทำให้อุโบสถนั้นสุดเราข้างบนเป็นไม้ ดังที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เห็นก็ในอนาคตก็อยากจะสร้างท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญได้ทุก,ท,กท่านที่วัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธาเดจังหวัดพิจิตรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอาตอมาก็ขอเจริญพร ค่ะวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการละมอนมุยสิ์ค่ะซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ํามาเนินนานแล้วค่ะซึ่งในวันนี้ได้มีงานพิธีวางศาลิลาฤกษ์เพื่อที่จะสร้างพระตำหนักของสเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพลเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ทิพย์ก็อยากขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มีจิจศรัทธามาร่วมกันช่วยสร้างพระตำหนักของสเสด็จเตี่ยกรมหลวงจุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อที่เราจะได้นําทุนตรงนี้มาสร้างพระตำหนักของสเสด็จเตี่ยกรมหลวงจุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้เสร็จไปได้ด้วยดีค่ะถ้าเกิดว่าเรา สร้างพระตำหนักของเสด็จเตีย่ยกรมหลวงคุณพรเขตอุดมศักดิ์เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีโบสถ์ซึ่งโบสถ์หลังนี้สร้างมายาวนานมากแล้วค่ะเก่ามากมันจะชำรุดซึ่งจะทำจิตของสงฆ์ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็ขอเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญที่จะวางรากฐานสร้างโบสถ์ของวัดท้ายน้ำอีกหลังหนึ่งด้วยค่ะแล้วก็จะได้มากราบไหว้หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือของเราด้วยค่ะที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ